โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ อยู่กับผมเด็กธนาดลอีกเช่นเคยครับนะอ่าคนเดิมเสียงเดิมนะครับนะ ก็ในวันนี้เราก็ไม่ได้เล่นเกมอ่า Epic Sandbox นะครับนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมอ่าเลโก้นะครับนะ อ่าเป็นเกมที่เคยเล่นเมื่อก่อนครับนะนี่ก็เพิ่งกลับมาเล่น ได้อ่าเดือนที่แล้วนะครับนะ เพราะว่าเนื่องจากก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับนะ อ่าซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนการสร้างรถนะครับนะอ่าสำหรับมือใหม่นะครับนะ ซึ่งความจริงแล้วก็เคยอ่าทำคลิปเมื่อปีที่แล้วครับนะแต่ว่ามันก็นานไปแล้วนะครับนะ ก็เลยจะมาสอนนะครับนะอ่าสอนสำหรับมือใหม่นะครับนะที่อยากสร้างนะครับนะแล้วก็จะมาสอนขับด้วยเพราะว่าบางคนก็ อ่าขับไม่เป็นครับนะอ่าโอเค อ่าถ้าเกิดทุกคนจะไปดูคลิปนี้นะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับนะแล้วก็จะได้ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ดูนะครับนะ ก็โอเคครับนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับนะ โอเคครับนะเมื่อทุกคนเข้ามาในเกมแล้วครับนะนี่เข้ามาหน้าแรกครับนะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ ก็ให้ทุกคนนะกดเข้ามาตรงนี้นะครับนะนี่มันจะมีสามขีดอยู่ข้างบนนะครับนะ บนอ่าบนขวานะครับนะเฮ้ยบนซ้ายสุดนะครับนะตรงนี้ นี่กดเข้าไปเลย แล้วก็ นี่บนซ้ายสุด แล้วทุกคนก็จะเจอเป็นรูปค้อนกับประแจไขว้กันนะครับนะนี่ ทุกคนก็กดเข้าไปเลยนะครับนะ นี่ แล้วก็ทุกคนก็เข้ามาในโหมดสร้างรถนะครับนะ ซึ่งเขาก็จะให้เลือกว่าเราจะสร้างรถเครื่องบินหรือเรืออ่า ทุกคนสามารถสร้างเรือหรือเครื่องบินอะไรก็ได้ครับนะแต่เราไม่ได้มาสร้างเครื่องบินกับเรือนะเราจะมาสร้างรถนะครับนะโอเคเลือกสร้างรถ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะทำการแนะนำฟังก์ชันนะครับนะสำหรับมือใหม่นะครับนะ อ่านี่ก็ฝั่งซ้ายนะครับนะนี่ก็เป็นปุ่มอันนี้ก็เป็นปุ่มอ่า อ่านี่ครับนะ เป็นปุ่มเคลื่อนซ้ายเคลื่อนเป็นปุ่มที่ไว้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะโดยที่มันไม่ก้มลงแบบนี้ครับนะนี่ปิดก็จะเป็นแบบนี้ รูปดินสอนี่ก็จะเป็นการเขียนอะไรนะครับนะเป็นการวางโมเดลนะครับนะนี่วางโมเดล อันนี้ก็ยางลบนะครับนะนี่ กดเมาส์รวมได้ครับนะอันนี้เมาส์รวมแต่ใช้ไม่ได้ครับนะ อันนี้ก็ทางสีแล้วก็ปรับความชัดได้ครับนะนี่ นี่ ปรับความชัดความเข้มได้ นี่ทำเป็นกระจกได้ครับนะ อันนี้ก็ อ่านี่ อ่าอันนี้อันนี้ตัวอย่างครับนะ นี่ถ้าสมมติจะลบเป็นสีแล้วก็ไอ้ ไอ้นี่นะสมมตินะครับนะนี่ สมมติคือฟังก์ชันนี้ครับนะนี่สมมติแบบว่ามีสีแบบนี้ครับนะกดกดลบมันก็จะเป็นการรวมสีไปเลยนะครับนะอ่าโอเค ลบ ปุ่มนี้ก็จะเป็นการย้ายโมเดลนะครับนะ นี่ เอ้ยไม่ใช่โมเดลเดียบล็อกนะครับนะนี่ย้ายหรือกดแช่แล้วก็เลื่อนนี่ได้นะครับนะ นี่แล้วแต่ถนัดนะครับนะ แล้วก็ปุ่มนี้ก็ ติ๊กเข้าไปนะครับนะนี่จะเป็นการยกทั้งหมดเลยครับนะที่อยู่รอบข้างของมันนะครับนะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็ไม่ยากเลย หมุนนะครับนะอ่า หมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้ครับนะ ส่วนนี้ก็เป็นการเพิ่มขนาดนะครับนะ แล้วก็สามารถปรับ สอง สาม ได้ครับนะ นี่พอสองก็จะเพิ่มเป็นสองเท่าครับนะ นี่ นี่ อันนี้คือการปรับนะครับนะ นี่สามารถปรับด้วยด้วยนะครับนะ นี่ แล้วก็ปุ่มนี้เอาไว้ใช้กับพวกประเภท อุปเครื่องมืออ่านี่ต่างๆในอันนี้พวก อันนี้เรียกอะไรดี เขาเรียกเป็นแบริ่งนะครับนะ อ่า นี่ อันนี้ก็เอาไว้ใช้กับสลับพวกนี้ครับนะ พวกไอ้เจ้านี้อันนี้เหมือนคล้ายๆแม่แรงนะไอ้เจ้านี้ อ่า แล้วก็ อ่า มีแค่นี้นะครับนะ อ่า แล้วก็เจ้านี้ เจ้านี้ นี่ ไอ้พวกปุ่มนี้เอาไว้ใช้สลับเจ้าพวกนี้นะ แล้วก็ไว้ปรับความเร็วด้วย อ่า หรือบอกไป เอาไว้ปรับความเร็วพวกล้อได้ นี่ กดไปฟังก์ชันแล้วก็ นี่ เลือก limit ได้ ส่วน Engine นี่ครับนะ Engine ก็คือเครื่องของมันครับนะ นี่ เดี๋ยวหาให้ดูนะครับนะ นี่ อันนี้เครื่องของมันครับนะ อ่า แล้วก็นี่มันจะทำหาครับนะ ก็แค่กดเล็งไปที่เครื่องแล้วก็กดออกแค่นั้นครับนะ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับนะ ฟังก์ชันนี้ นี่ แล้วก็เวลาจะทำการเร่งเครื่องก็ต้อง เออ เวลาที่ทุกคนจะเร่งเครื่องก็ทำการกดไปที่ Engine แล้วก็เร่งเลย แล้วก็สามารถเลือก เสียงได้ครับนะ นี่มีหลายเสียงเลย แล้วก็สามารถกดฟังได้ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับนะ อ่า โอเค อ่า แล้วก็สุดท้ายก็เป็นการก๊อปโมเดลครับนะ นี่เป็นปุ่ม Copy ครับนะ ซึ่งเวลาที่ทุกคนต้องการก๊อปชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งครับนะ ก็ทำการกดนี่เลย นี่ แล้วก็นี่สามารถเลื่อนขยับตำแหน่งได้นะครับนะ นี่ นี่ อันนี้คือ นี่อยากสมมติอยากให้อยู่นี่ก็ทำการนี่ หรือบางทีมันโมเดลมันอยู่นี่ก็สามารถปรับให้สุดแล้วก็กดมางี้ได้ แล้วก็สามารถกดให้มันไปไกลก็ได้ครับนะ นี่ นี่นะครับนะ แล้วก็สามารถทำงี้ได้ นี่ อ่า โอเค นะครับนะ นี่ ส่วนฝั่งขวานะก็ไม่ต้องอธิบายยากครับนะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกสีขยายแล้วก็อันนี้ฝั่งอันนี้ขยาย อันนี้คือปุ่มไว้ เวลาแบบสร้างรถเสร็จแล้วก็อยากขับนะ ก็ทำการกดตรงนี้นะ แต่ว่ายังไม่ได้สร้างมันก็เลยกดไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ยาก คือตัวเลือกวัตถุดิบนะครับนะ นี่มีสองฝั่ง โอเค เดี๋ยวจะลองสร้างอะไรง่ายๆก่อนนะครับนะ นี่ อ่าสร้างรถอะไรดีอ่าขอเป็นรถง่ายๆนะครับนะเพราะว่าเป็นคลิปสอนเฉยๆนะครับนะ นี่เดี๋ยวรอบหน้าก็จะมาสอนทำหน้ารถบรรทุกครับนะ อ่ากระจังหน้ารถบรรทุกครับนะถ้ามีเวลานะครับนะ อ่าคลิปหน้านะครับนะ โอเค นี่อันนี้สร้างรถง่ายนะครับนะนี่เลยฟังก์ชันนี้นะครับนะ นี่ปรับโทนได้ อ่าโอเค อ่าลืมบอกไปครับนะข้างล่างมันจะมีสติกเกอร์ด้วยนี่ อ่าลืมบอกไปเลยสติกเกอร์โอเคขอไปนะนะเมื่อกี้ลืมบอก อันนี้สติกเกอร์พวกนี้ก็ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับนะ อ่านี่ทุกคนกดแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็สามารถกดขยายได้ แล้วก็สามารถกดเลือกโทนสีได้นะนะกดเข้าไปมันก็จะมีให้เลือกโทนสี นี่ เอาไว้ทำเป็นไฟหน้าไฟท้ายอะไรก็ได้นะครับนะ อ่าอันนี้ก็เป็นปุ่มวัดระยะอะไรต่างๆของเขาครับนะซึ่งก็ยังไม่ได้ทดสอบนะครับนะ นี่ ไว้ปรับ ระยะอะไรนะครับนะ ของเขาโอเคออก นี่ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวจะลองฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ การขับรถนะครับนะอันนี้จะสร้างรถคร่าวๆไว้ก่อนนะครับนะ นี่ อ่านี่วางไปเลยตีนักขามนะ แล้วก็แล้วก็ทุกคนกดนี้ได้นะครับนะนี่ กดเคลื่อนย้ายขึ้นลงได้สบายนะครับนะ อ่าแล้วก็ปรับความเร็วได้อ่าซึ่งเราต้องการนี่เลยหนึ่งร้อยไปเลยนะครับนะ นี่อ่านี่เมื่อสร้างรถเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นนี่ก็สามารถกดปุ่มนี้ได้แล้วก็เลือกด่านได้นะครับนะ ว่าทุกคนจะเลือกด่านไหนครับนะซึ่งก็จะเลือกอ่าด่านนี้ นี่ รถก็จะเร็วมากเพราะว่าเราปรับสุดแล้วครับนะในโอ้ตัวที่ยกล้อครับนะ อ่าแล้วก็เกมนี้ก็มีระบบสมจริงมากขึ้นครับนะก็คือเวลาชนมันบล็อกก็จะพังด้วยนะครับนะ อ่าแต่ว่านี่มันเป็นบล็อกเหลี่ยมนะมันก็เลยไม่พังง่ายครับนะ อ่า จะชนให้ดูแต่ว่ามันเหลือไปมันเป็นเป็นเป็นบล็อกเลยครับ เมื่อกี้พูดติดอ่างนะครับนะเออโอเคนี่อ่าน่านั่นเห็นไหมหลุดละ นี่อันนี้คือการอัปเดตใหม่ครับนะ แล้วก็รถก็มีสิทธิ์ระเบิดได้ครับนะถ้าเกิดชนแบบแรงมากนะครับนะรถก็มีสิทธิ์ระเบิดได้นี่ โอเค นี่ฟังก์ชันนะครับนะ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดรู้สึกรถเร็วเกินไปก็ก็มาแค่ ลดความเร็วนะครับนะ อ่า นี่มีล้อต่างๆมีรถไฟด้วยครับนะสามารถสร้างรถไฟได้แต่ว่าไม่ได้มาสร้างรถไฟนะครับนะ นี่ของเล่นต่างๆเยอะแยะเลยครับนะ นี่ อันนี้ก็อ่ะ ส่วนพวกนี้เดี๋ยวทุกคนสงสัยว่าคืออะไรครับนะนี่ อันนี้เลย เฮ้ยไม่ใช่ดินี่ อันนี้ก็คือเป็นตัวปรับเลขนะอ่าเดี๋ยวทุกคนไม่เข้าใจมันคืออะไรนะตัวปรับเลข นี่ก็ปรับความเร็วได้อันนี้คือ limit นะครับนะว่ายืดสุดได้เท่าไหร่อันนี้ก็เป็นปรับว่า เวลาทุกคนจะใช้งานนั้นนะจะให้เลือกเป็นเลขอะไรครับนะอ่าสมมติจะเลือกเป็นเลขสองครับนะ แล้วก็อีกอันนึง เป็นเจ้านี้ดีกว่าโอเคเจ้านี้ อ่า แล้วก็ นี่ นี่ก็นี่เลยสอนฟังก์ชันง่ายๆนะครับนะ นี่ อันนี้ก็เปลี่ยนหมุนนะครับนะในกรณีที่อ่ามันหมุนไป แบบว่าทำเป็นสองฝั่งนะนะแล้วอันนึงหมุนซ้ายหมุนขวานะ ก็ทำการกดเจ้านี้นะเพื่อเป็นการเปลี่ยนอ่า มุมนะครับนะ แต่ว่ามันยังกดไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีอันเดียวเอ้ยกดได้เออ นี่ อ่าโอเค แล้วก็เล่นด่านเดิมเลยนะครับนะนี่นี่นะครับนะอันนี้เรื่องอักษรนะครับนะ แต่ว่านี่ยังใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีบล็อกอะไรมาวางนะอันนี้สามารถหมุนได้ <coughs> นี่ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนการใช้ระบบพวกนี้ครับนะแต่ตอนนี้ก็สอนสร้างรถอะไรง่ายๆไปก่อนนะครับนะ นี่หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็ถ้าเกิดเอาเจ้านั้นออกก็มันจะหมุนไปอีกทางนึงนะครับนะนี่ไอ้เจ้านี้จะหมุนไปอีกทางนึงนะครับนะ อ่ะก็มีเพียงประมาณนี้ครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปอ่าการสอนสร้างรถนะครับนะสำหรับมือใหม่นะครับนะ ก็อาจจะพูดผิดไปเยอะนะนะอ่าพูดผิดไปเยอะเลยแล้วก็พูดติดอ่างเยอะด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดทุกคนก็ไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับนะโอเค ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมมากดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ ถ้าเกิดคลิปนี้พูดผิดหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับนะสามารถมาเม้นบอกได้นะครับนะอ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ